ต้องขอบอกว่าลีลาการทำนี่สุดยอดมากเลยนะครับ กระทั่งลีลาการปิดฝาเนี่ยพี่ซินปิดเก่งมาก ใช้เวลาแป๊บเดียวปิดได้เลยครับ อ่าพูดถึงความรู้สึกการทำกาแฟดีกว่าครับพี่นันรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ทำกาแฟกับ True Coffee
ก็ดีครับก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆฮะ ว่าผมต้องมี เอ่อขั้นตอนแบบกาแฟไหลลงมากี่วินาทีกว่าจะแบบ ได้อะไรเงี้ยถ้าแบบเร็วไปช้าไปก็ต้องเททิ้งเพราะเดี๋ยวมันจะแบบได้รสชาติที่ถูกต้องนะครับ
ใช่ครับพี่ซินล่ะครับ
ก็ตื่นเต้นฮะลุ้น
เมื่อกี้หน้าที่พี่คือ ปิดฝา
ยืนลุ้นกับปิดฝา
เยอะ
ฮะ
เทนมเทนม
เทอาเทนมเทนม
เทนม
อ่าเทนมด้วย
นี่เขาเรียกอะไรนะ steam นม
แต่ว่าแก้วนี้ไม่ต้อง steam แก้วนี้เทอย่างเดียว
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่โอเคโอเค โอเค
หรือว่ารู้สึกว่าลาเต้เออคาปูชิโน่กับคาราเมลแมคคิอาโต้เมื่อสักครู่อาจจะใช้เวลานานกว่านี้นะครับก็เลยเอาเป็นลาเต้แทนละกันอร่อยเหมือนกันนะครับสำหรับว่าใครที่อยากทานเนี่ยใครมีบัตรสมาชิกอยู่ในมือเท่าไหร่บ้างครับ
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
ท่านนี้มีกี่ใบครับ ยี่สิบห้าใบนะครับมีใครมีมากกว่ายี่สิบห้าใบไหมครับ ได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
พี่ฝ้ายครับมีลูกค้าเอ่อแฟนคลับท่านหนึ่งมียี่สิบห้าใบครับ
มีมีใครมีเยอะกว่านั้นอีกไหมฮะ
ใครมีเยอะกว่ายี่สิบห้าใบไหมครับ อ่างั้นมี งั้นมีพี่พี่ชื่ออะไรครับ พี่ชื่ออะไรครับ ขอเชิญออกมารับกาแฟเลยครับ เป็น ครับ เชิญเลยครับพี่เมย์ จะเลือกรับจากของพี่นัทหรือพี่ซินดีครับ ของพี่ซินนะครับ
ขออนุญาตแกะหลอดให้ด้วย
ป้อนด้วยได้ไหมครับ พี่เมย์เชิญทางนี้ดีกว่าครับมา อร่อยไหมครับพี่เมย์
อร่อยค่ะ
ยังเหลืออีกหนึ่งแก้วนะครับหนึ่งแก้วใครมีที่คิดว่ามากที่สุดอีกครับ
ค่ะ
พี่เอ๋กี่ใบครับ
ใครคะพี่เอกกี่ใบคะ ยี่สิบนะคะ ยี่สิบสี่ใบ
ยี่สิบสี่ใบ
อ่า
มีใครมีมากกว่ายี่สิบสี่ใบไหมครับครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองโอเคพี่เอครับ
พี่เอค่ะ
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ อ่ะทีนี้ขอรับจากพี่นัทแล้วกันนะครับ
ค่ะขอให้รับจากพี่นัท โอ๊ยใกล้ชิดอ่ะ อร่อยไหมคะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ฝ้ายก็อยากจะแบบสัมภาษณ์แฟนๆ Singular นะคะ ว่าแบบเออมีความรู้สึกยังไงบ้าง อยากจะบอกอะไรกับพี่นัทพี่ซินบ้างอะไรเงี้ย เดี๋ยวฝ้ายจะเดินไปหานะคะ
ครับ
ถ้าใครอยากพูดอะไรกับพี่นัทกับพี่ซินก็ยกมือหน่อยค่ะ เดี๋ยวฝ้ายเดินไปหาเลย
ยกเลยครับยกเลยครับ
ยกเลยค่ะ อ่า ทางนี้นะคะ
อืม
สักครู่นะคะ อยากบอกอะไรกับพี่นัทพี่ซินคะ บอกได้เลยค่ะ
คอนเสิร์ตสนุกมากค่ะชอบ
อะไรนะครับอะไร
คอนเสิร์ตวันเสาร์สนุกมากชอบ
อ๋อ ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ฟินมาก
จริง
ค่ะ มีใครอยากพูดอะไรอีกไหมคะ กับพี่นัทกับพี่ซิน
พี่ซินซ้อมเต้นนานไหมคะ
ซ้อมเต้นนานไหม ก็สองสามวัน
มากนะครับ
ไม่จริงๆพี่ซินเขาบอกว่าเขาเคยเรียนเต้นมาก่อนตอนเด็กๆฮะ
ใช่เหรอคะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเหรอ
เอ๊ะ มีใครคนไหนอยากบอกอะไรพี่นัทพี่ซินอีกไหมคะ
มีไหมครับ
ฝากส่งไมค์หน่อยนะคะ
ไม่มีอะไรจะบอกค่ะ จะบอกว่า จะไม่พูดคำว่ารักให้พี่รู้สึกดี แต่จะทำตัวดีๆให้พี่รู้สึกรัก
แต่ละคนแฟนแฟนคลับเราแต่ละคนเจ้าบทเจ้ากลอนมาก ตรงนี้
ถามถามว่าทำไมในอัลบั้มไม่มีเนื้อเพลง Midnight
ไม่มีเนื้อเพลง Midnight ใช่ไหมฮะ อ่าใช่เพราะว่าเพราะว่าเป็นเป็น อย่างแรกเลยคือเป็นเวอร์ชั่นพิเศษเป็น live acoustic อ่าแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยอยากให้เพลงนี้เนี่ย
ใช่
ทุกคนตั้งใจฟังแล้วก็ เออแบบแล้วก็แบบเหมือนกับฟังแล้วก็รู้สึกไปกับเพลงโดยที่แบบไม่ต้องไม่ต้องแบบ อ่านเนื้อหรืออะไรอย่างเงี้ย
ติดนะฮะติดเข้าใจป่ะติด
ติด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  ไม่ลืมไม่ลืมตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
ตั้งใจครับตั้งใจ
มีมีใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ยกมือได้เลยนะครับ
ค่ะฝั่งเนี้ยยังไม่มีใครถามเลยอ่ะ
อ่า พูดพูดมาเลยถามมาเลยก็ได้ครับพี่ฝ้าย
พูดเลยค่ะ
ตะโกน
อยากอยากบอกพี่นัทนะคะว่าแบบขอบคุณมากที่ร้องเพลงแล้วก็เล่นเปียโนในคอนเสิร์ตอะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับที่ชอบ
อ่ะ ขอด้วยอ่ะไม่มีดนไม่มีเปียโนก็ใจเล่นด้วยอ่ะ
อ่ะมีอีกไหมฮะมีอีกไหมฮะคำถาม
ค่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอ๋อค่ะ
อ่ะครับผม
ท่านสุดท้ายครับอ่า
ตะโกนมาเลยค่ะตะโกนมาเลย
ครับ
อ๋อเพลง Traffic ใช่ไหมฮะถามว่าอะไรนะ
ซินจะร้องทันไหม
จะร้องทันไหม ก็ร้องไปแล้วในอัลบั้ม
ทัน ทัน ร้องสดแต่ร้องทันไหม
อ๋อก็เดี๋ยวไปลองดูแล้วกันน่าจะได้เล่นสักวันหนึ่งสักวันหนึ่ง
ค่ะ
ต้องติดตามนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่าเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมี
อ่า
เหมือนกับว่าทุกแฟนคลับทุกๆคนเนี่ยนะคะก็แบบฟัง
พี่ซินรักเด็กไหมครับ
เอาความ เอาความจริงไหมฮะ
ค่ะ
ความจริงครับ
อย่าไปรู้เลยฮะ
อ่ะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยว
ค่ะ
แสดงว่าต้องรักมากๆ
อ่ะ
แสดงว่าต้องรักแน่นอนนะดูจากสายตา
แน่นอนเนาะ
ค่ะ ก็ฟังเราอ่ะฟังพี่นัทกับพี่ซินเนี่ยร้องเพลงกันมาบ่อยแล้ววันนี้ฝ้ายกับตองเนี่ยนะคะก็อยากจะให้แฟนคลับของ Singular เนี่ยส่งตัวแทนมาสักสามคน
อ่า
มาร้องเพลงให้พี่นัทกับพี่ซินฟังบ้างอ่า
อ่า
แล้วให้พี่นัทกับพี่ซินเป็น commentator อ่า
อ่า ส่งตัวแทนมาเลยครับขอสามคนครับ
ส่งตัวแทนมาเลยค่ะสามคนขอสามคนค่ะ
คนที่หนึ่งได้แล้วครับ
มา
อ่ะคนที่หนึ่งมาแล้วค่ะ
คน
ใครอยาก
อ่ะคนที่สองค่ะคนที่สอง
ที่สองได้แล้วครับคนที่สองมาแล้วครับ
ยืนเลยค่ะมายืนเลยค่
อ่
ครบไหม
ะ
า
ฮะ
ตบมือได้ครับ
ใจ หนึ่งใจ เธอต้องการ อะไร ให้มันมากมายให้มันวุ่น วาย เพียงเธอนั้น ใส่ใจกัน เบาๆพอให้สอง เรา อย่าทำอะไรมากมายในตอนนี้ โอ้ บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจเธอลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจ ก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ
อ่ะ ต่อเลยนะคะอ่ะ ค่ะท่อนฮุกขอท่อนฮุกเลย
แกก็ออกทีวีแล้วไหลยู คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ
อ่ะคนที่สามค่ะ
ยืนเลยครับน้องยืนเลย
คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ
ขอบคุณทั้งสามคนเลยนะคะ ขอบคุณพี่โอ๊ตด้วยมาเล่น กีตาร์นะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ มา
อ่ะ
ให้คะแนนเลยค่ะ พี่นัทกับพี่ซิน
ได้
อ่ะ เริ่มจาก
เริ่มจากพี่คนแรกเลยนะครับ
หมายเลขหนึ่งค่ะ
เลขหนึ่งครับ
อ่า
ก็ เอ่อคนนี้เสียงแบบ เป๊ะมาก นะเป๊ะมากเสียงเหมือนแบบ เสียงเหมือนต้นฉบับเลยฮะ <laughs> นี่ฮะดีดีดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยให้คะแนนไหมหรือหรือยังไง
ก็ให้พี่เลือกคนที่คิดว่าโดนใจที่สุดหนึ่งคนจะได้รูปพร้อมลายเซ็นไปเลย
เราต้องพูดถึงสองคนนี้ก่อนฮะ
เออสองคนนี้อยากอยาก
เดี๋ยวเขาจะน้อยใจอะฮะ
อยากมีงานทำไหมฮะ
ค่ะ
อยากมีงานทำให้สองคนนี้ฮะ
ไปลองคอรัส
ร้องดีมากคือแบบงงมากตอนแรกแบบฟังแบบเป็นเสียงคอรัสที่ซินร้องในในอัลบั้มเลยฮะ
เออ ที่เมื่อเออเมื่อเมื่อกี้ที่เราเมื่อกี้ที่เราออกมามันแบบคล้ายๆลายคอรัสอะ
ที่บอกว่าเพี้ยนเพี้ยนนะ ไม่ใช่เลยใช่เลยมันไม่คล้ายมันเป๊ะกับลายคอรัสที่ทำเลย
เออใช่เลยใช่ ใช่ใช่ใช่ อะไรนะ อะไรนะอะไรนะ ใช่ใช่ใช่ โอเคโอเค ก็ อ่ะ
ครับ
ค่ะตัดสินเลยใช่ไหมคะ
อยาก
ตัดสินเลยนะครับ
อย่างไรฮะ
ก็
เป็นเบอร์หนึ่งสองหรือสามครับ
เป็น
เอาเอาให้ซิซินตัดสินดีกว่าฮะเป็นนักร้อง
มันเหมือนจะพูดแล้วมันก็ไม่พูด
อะไรนะ
อำนาจใหญ่เป็นของพี่ซิน
อ๋อ
เอ๊ะ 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 มันมันมีความหมายอะไรไหมคะ
มันหมายความว่ายังไงอะ
มันน่า
เออมันหมายความว่ายังไงอะคะ
ครับ ไม่เข้าใจ
น่า น่าให้รางวัลก็ตรงเนี้ยแหละ
นี่มันนอกบ้านนะลองดูในบ้านเดี๋ยวก็รู้
ค่ะ
นี่เราออกอากาศทั่วประเทศนะฮะ
ค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
มีเด็กเด็กอายุ
ในในบ้านหมายถึงแบบโซนี่ไงบ้าน
อ๋อ
อ๋อ
อย่างนี้นี่เอง
ทำไมอ่ะ
อย่างนี้นี่เอง
ก็ไม่มีอะไรก็รู้ไง
ชอชิงแล้วครับชอชิง ชอชิงขึ้นแล้วนะครับ
ฮะ
อ่ะค่ะ
มันเป็นมันเป็นซะอย่างนี้แหละ ก็โอเค ก็ ตัดสินตามไซส์ละกัน
อ๋อได้ค่ะ
โอ้โห
ให้คุณอเดลคนนี้แล้วกัน
ค่ะได้ค่ะ งั้นก็ขอมารับรางวัลกับพี่ซินเลยนะคะ
อ่า ของรางวัลรับจากพี่สิทธิ์เลยนะครับ
ไม่อีกสองคนก็มีรางวัลปลอบใจอ่ะเดี๋ยวให้รับจากมือพี่นัทพี่ซินเลย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูปอะไรไหม
ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ อีกสองคนก็ได้นะคะ เป็นเป็นรูปของพี่นัทกับพี่ซินนะคะ
ครับ เชิญมารับรางวัลได้เลยครับ ครับ
อ่า มารับรางวัลเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ถึงขนาดต้องคานเข่าเลยเหรอครับ อ๋อเข่าอ่อน
เอา
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับขอเสียงตบมือให้ด้วยครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็กิจกรรมของเราก็ใกล้จะ
ครับ เวลาหมดแล้วนะครับ
ถึงเวลาแล้วต้องจบลงแล้วนะคะ ก็ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะแฟนๆของ
นะครับ
Singular ทุกคนนะคะที่ มาร่วมสนุกกับเรานะคะที่ True Stadium by True Coffee นะคะ ก็วันนี้ก็สนุกมากๆเลย
สนุกมากนะครับยังไงก็ต้องไม่แจกนะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแลก
เดี๋ยวแลกรับนะครับใช่
แลกทีหลังอะค่ะแล้วเดี๋ยวให้พี่ๆช่วยเซ็นให้นิดนึง
ได้
ครับใช่
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลย ก็ดีใจมากๆ ตื่นเต้นมากๆ เป็นพิธีกรครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเราประกบคู่ประกบกับสองฮอตคู่ฮอต
อ๋อ ใช
นะ
่
เราว่าอ่า พูดอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม พูดนิดนึงนี่
มันสื่อความหมายยังไง
สื่อความหมายตลอด
ค่ะ
ยังไงเราก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้กับแฟนคลับของพี่ๆ
ค่ะ
Singular ทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อ่าก็อย่าลืม อย่าลืมโหวตให้ทีมนี้
โอ้ยขอบคุณมากเลยคั่ะ
ขอบคุณคร บ ของตองเบอร์อะไรครับพี่ซิน
อะไรฮะแปด
อ่าจำได้ด้วยเลย
อ่ะอ่ะพี่นัทไฟเบอร์อะไรคะ
เอช ห้าครับ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ก็มีอีกอีกสองอีกสองคนด้วยใช่ไหมในทีม
เป๊ะอ่ะอีกคนหนึ่งเอช หนึ่ง กับ เอชสิบ
เอส สิบนะ
อ่า
ค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรสมาชิกนะครับก็สามารถซื้อได้เลยนะครับเพราะว่าสามร้อยบาทเนี่ยมันคุ้มมากๆเลยนะครับเรามีคูปองให้ฟรีสามแก้วนะครับเป็นแก้วใหญ่สองแก้วกลางหนึ่งนะครับแล้วก็บัตรเนี่ยสามารถลดได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ True Coffee ทุกสาขาสามารถใช้ได้หนึ่งปีเลยนะครับไงก็ได้กันซื้อกันเยอะๆนะครับแล้วก็สามารถนำให้พี่เซ็น
ค่ะ
สามารถ สามารถซื้อกันได้เยอะๆนะครับแล้วก็มาให้พี่นัทกับพี่ซินเซ็นได้นะครับถ้ายังไม่หมดเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่นัทกับพี่ซินจะอ่ารอเซ็นให้นะคะ ก็จะมีเวลาแป๊บเดียวเนาะ ก็ยังไงก็รีบกันหน่อยนะคะ
สำหรับตอนนี้ใครที่มีของก็ไอ้มีบัตรก็มาแลกของได้เลยนะครับ
ค่ะ และอยากให้พี่นัทกับพี่ซินพูดกับแฟนๆหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ค่ะ
ก็ขอบคุณมากครับที่ที่วันนี้แบบอุตส่าห์มาอยู่ด้วยกันที่อ่า True Stadium เนาะก็ ขอบคุณมากขอบคุณที่ไปดูคอนเสิร์ตด้วยฮะ เนาะขอบคุณมากถ้า วันนั้นไม่ได้พูดว่า เราก็จัดครั้งแรกอะเนาะถ้ามีอะไรที่แบบว่า อ่าแปลกๆหรืองงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ ต้องจัดบ่อยๆต้องจัดบ่อย
ขออภัย จะได้บ่อยใช่ไหม
ๆก็จะเก่งขึ้นนะฮะ
ขอเสียงคนอยากชมคอนเสิร์ตอีกรอบครับ
โอเค เราก็ใช้วิธีเดิมเนาะใช้วิธีเดิมกดดันโซนี่ต่อไป
ค่ะ
ใช่
ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปหมู่นะคะ รวมกันอ่ามีกล้องอยู่ทางนี้นะคะเดี๋ยวเราหันไปแล้วก็แชร์รวมกันเลย
ครับ หันทุกคนมองไปที่กล้องนะครับจะได้ออกช่องหกสิบพร้อมกันทุกคนนะครับ
ใช่ช่องทรูหกสิบกันทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแฟนๆ Singular ทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่า ลายเซ็นนะครับรบกวนต่อแถวกันนิดนึงนะ